อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ อัจมะอีนอัมมาบะอดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านครับ เมื่อก่อนหน้านี้อาจจะเป็นปีสองปีหรือสองปีสามปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องยังไม่ อาจจะยังไม่รู้ถึงไม่รู้ซึ้งถึงความสำคัญของ ซะลัฟ ซะลัฟซะลัฟซะลัฟที่เราพูดกันอยู่เนี่ยพี่น้องเราต้องเข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษ อย่าเข้าใจเองแต่ต้องเข้าใจตามที่ชาวซะลัฟเข้าใจซะลัฟแบบอะลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ซะลัฟุสซอและห์ก็คืออะลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์นี่อันเดียวกันพี่น้อง
อืม
โดยเฉพาะซะลัฟในยุคซอฮาบะห์ซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะซอฮาบะห์ นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับรองเอาไว้หลายต่อหลายที่ใน กุรอานและท่านนบีก็รับรองเอาไว้หลายต่อหลายที่ในหะดีษ ที่เชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดนี่ที่ยังไม่เข้าใจว่าซะลัฟสำคัญอย่างไรเนี่ยนะอาจจะตก กระแสนะครับ อาจตกกระแสเลยเพราะ
อืม
ขนาดชีอะห์นี่ยังเลียนแบบเลยเฮ้ยชีอะห์ก็มีซะลัฟ ซะลัฟแบบลูกหลานนบีนี่มาเหนือเมฆเลยเห็นไหมอาจารย์มีนสอยตกล่วงไปแล้ว
อืม
นะครับมาเหนือเมฆเลยแม้พยายามจะมาหลังดังกว่านะอาจารย์มีนโต้ไปแล้วนะไอ้ซะลัฟลูกหลานนบีอะไรเนี่ย ไม่ใช่เราไม่เอาลูกหลานนบีนะร้อยกว่าตอนเรา รายการชีอะห์เนี่ยเราโต้ไปอาจารย์มีนเขียนหนังสือไม่รู้กี่เล่มพี่น้องก็สั่งซื้อกันทั่วประเทศอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขนาดชีอะห์ยังเอายังมาอ้างซะลัฟเลยยังอ้างซะลัฟเลยเนี่ยกลัวตกกระแส ซะลัฟเนี่ยไม่ใช่กระแสอะไรนะมันมันต้องมีอยู่ถึงวันกิยามะฮ์แล้วเราต้องเรียกร้องถึงวันกิยามะฮ์เพราะตราบใดที่ไม่เอาซะลัฟนี่ก็คือกลุ่มหลงผิดออกจากลิสุนนะห์ได้เลยถ้าใครบอกไม่เอาซะลัฟเนี่ย แล้วพี่น้องไปสังเกตกลุ่มหลงผิดทั้งหลายเนี่ยเวลา หยิบกุรอานมาหยิบหะดีษมาเนี่ยนะ ตีความเองเสร็จสับเลยพี่น้องตีความเองพี่น้อง สุนนะเราบางคนก็ต้องระวังนะครับ
อืม
หยิบกุรอานมาหยิบหะดีษมานะไปอยากจะไปใช้เรื่องที่ตัวเองต้องการเนี่ย ทำทำไมเอาต้นนี้เราไม่ได้แล้วแต่ก็ตีความเองสุดท้ายก็ตีความเอง กี่บาท
อืม
อุลามะที่ยืนหยัดในแนวทางซะลัฟประจำยุคสมัยที่อัลลอฮ์ให้ให้มีอยู่ทุกยุคสมัยเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรเขาจะอธิบายอย่างไรชาวซะลัฟจริงๆซอฮาบะห์ว่าอย่างไรเกี่ยวกับกุรอานนี่ไม่สนเลยไม่กลับไปหาอุลามะใดทั้งสิ้นตั้งตัวเองเป็นอุลามะตั้งตัวเองเป็นมุจตะฮิดเป็นนักวินิจฉัยปัญหาศาสนาเลย
อืม
ไม่ได้เด็ดขาดทำอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ครับ
นะครับพี่น้องอ้าวอาจารย์มีนเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานิน อิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลล ลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อ้าวอาจารย์เชิญครับตอนนี้วันนี้เวลานี้เราจะคุยเรื่องอะไรกัน
อืม อาจารย์ชริฟผมผมเกริ่นนิดหนึ่งนะว่า
อืม
ผมมานั่งดูว่า นับแต่นี้ไปผม อาจจะคุยเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อืม
แล้วก็เราจะได้เอาสิ่งที่เราถ่ายทำเนี่ยไปลงในอินเทอร์เน็ต
YouTube
เพราะว่าคงจะต้องคุยเป็นตอนมากกว่านี้เพราะผมมานั่งคิดอะนะ
อืม
คือแม้กระทั่งเรื่องบิดอะห์เนี่ยผมว่าเราก็คุยไปเยอะแล้วนะ
ครับ เยอะอาจารย์โอ้เยอะ
แต่ว่าบางทีมันเหมือนคุย คุยแบบ
อาจารย์เขาวนมาแล้วก็วนตามเขา
อ่าใช่วนไปวนมาฉะนั้น
ใช่ไหมมันก็เป็นแบบเนี้ย
ผมคิดว่า หลังจากนี้อาจจะมาคุยอีกทีหนึ่งเรื่องบิดอะห์แต่อาจจะมาคุยเป็นละเอียด
อืม
และเป็นทางการมากกว่าที่เคยผ่านมานะครับแต่ว่าที่จะเริ่มคุยณตรงนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องหัวข้ออะไรผมเรียนชี้แจงนิดหนึ่งอาจารย์ชริฟว่า
เอาได้ได้ได้ ครับ อืม ครับ อาจารย์มีอะไรนำเสนอวันนี้อืม
เราเนี่ย มาตระหนักหลังจากเราได้เรียนรู้มันฮัจญ์ว่า
ครับ แนวทางกฎเกณฑ์กติกา
เรื่องอะกีดะห์เนี่ยหลักศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับมุสลิม ตอนนี้ผมเกริ่นก่อนนะเกริ่นก่อน
อืม
เรื่องหลักศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับมุสลิมอย่างยิ่ง
ปฏิเสธไม่ได้
เพราะว่ามุสลิมนั้นดำรงอยู่ได้บนสิ่งนี้
อืม
เป็นหัวใจ
ดำรงอยู่ได้
ดำรงอยู่ได้อิสลามดำรงอยู่ได้มุสลิมจะเป็นมุสลิมได้
อืม อ่า
อยู่บนหลักศรัทธาเป็นหัวใจ
อืมอืม
ถ้าไม่มีหลักศรัทธาเป็นหัวใจแล้วเนี่ย
ครับ
ความเป็นมุสลิมของเขาเนี่ย จะมาลายหายสิ้นไปเลย
อืม
วันนี้เราบอกว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิมบนคำกล่าวอันมีเกียรติก็คือ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
อืม ครับ
ไม่มีพระเจ้าหลายคนมักจะแปลเงี้ย
<laughs> ไม่มีพระเจ้า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ เราบอกว่าเราเป็นมุสลิมบนคำพูดนี้
อืม
บนคำกล่าวอันนี้แต่ถามว่าวันนี้เราได้ไตร่ตรองจนเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งพอแล้วยัง
ครับ ครับ อืม
ว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่เรากล่าวทุกวันเนี่ย
อืม
มันแปลว่าอะไร
ไม่ซึ้งกันนะ
มันแปลว่าอะไรกันแน่แบบขอแบบเนื้อเนื้อ และมันจะ
อืม
ตอบโจทย์ของปัญหาในสังคมนี่อย่างไร
อาจารย์
อืม
เสริมนิดหนึ่งช่วงนี้นี่เขาจัดค่ายกัน
ครับ อืม
ค่ายอบรมฤดูร้อนปิดภาคเรียน
ครับ อืม
ครู คือผมไม่รู้ว่าค่ายแต่ละค่ายเขามี concept เขาเป็นเขาเรียก concept แปลว่าอะไรคือเขาเรียกว่านโยบายของค่าย
อืม
เป้าหมายที่อยากจะให้เด็กค่ายได้รับความรู้มีอะไรบ้างนะ
อืม
แต่ถ้าจะเอาแบบเริ่มต้นที่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยนะให้รู้ซึ้งกันไปเลยเนี่ย
อืม บางคนอะไรมาไข่อะไรอะไรละลอยอีก
ผม เออ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
บางคนบางกลุ่มถึงขั้นเขียนหนังสือลาก่อนเตาฮีด
ใช่ อ่าอย่างเงี้ยก็มีลาก่อนเตาฮีด
อัลลอฮ์เด้อ ลาก่อนเตาฮีดพี่น้องกลุ่มบางกลุ่มไม่อยากจะบอกชื่อ
ก็ ลาก่อนเตาฮีดไปเป็นมุชริกเหมือนกันนะอืม
<laughs> คือเบื่อแล้วพูดกันมาเยอะแล้วอาจารย์
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิทีนี้ อาจารย์ชริฟทุกวันนี้เนี่ย
อืม
มุสลิมเราเติบโตมากขึ้น
ครับ
เราทำนั่นทำนี่สร้างนั่นสร้างนั่นสร้างนี่แก่สังคมเนี่ยมากขึ้นเขาเรียกเป็นการสร้างวิทยาทาน
ครับ อืม
สร้างคุณความดีแก่สังคมมากขึ้นแต่ปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
ในโลกปัจจุบันซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเสียหายในเรื่องของมันฮัจญ์มันฮัจญ์ก็คือแนวทาง
อืม
รูปแบบอุดมการณ์ในการ
อ่า
ทำงานศาสนาของเขาเนี่ย
อืม
นั่นก็คือหลายคนมองไม่ออกกันนะชริฟ
ว่า
ว่าเราจะเอาเตาฮีด เตาฮีดคืออะไรพี่น้องจะถาม
อืม
เตาฮีดก็คือการที่เราเนี่ยให้ความเป็นหนึ่งแก่อัลลอฮ์ในเรื่องของการอิบาดะห์ คือเราไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ทุกอย่างทุกรูปแบบเราไม่ตั้งภาคี เราไม่ตั้งภาคี
อืม
นี่เรียกว่าเตาฮีดนะ
เดี๋ยวอาจารย์พี่น้องบอก เราก็ทำกันอยู่
ฟังก่อนผมมาละ
คำถามคืออ่า
คือทำทำเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านทำแต่ประเด็นของผมก็คือว่า
จริงหรือเปล่า จริงแค่ไหน
วันนี้เนี่ยเราเนี่ยนะ
อืม
ได้เอาการเรียกร้องคนไปสู่เตาฮีด
อืม
การห้ามปรามชิริกมาเป็น แนวทางในการทำงานของเราหรือไม่ นี่คือโจทย์
อ๋อ
บางคนมองไม่ออกไงอาจารย์ชริฟว่าเตาฮีดมันน่าจะเป็นวิชาเรียนมันเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไรกับการทำงาน
ใช่เช่นถ้าเราบอกว่าเราจะสร้างโรงพยาบาลมันเกี่ยวอะไรกับ
เออมันโยงเตาฮีดได้ยังไง
เกี่ยว เกี่ยวอะไรกับเตาฮีด
เออ
เช่นเราจะสร้างโรงเรียนมันเกี่ยวอะไรกับเตาฮีด
อืม
ผมกำลังบอกว่าเตาฮีดเนี่ยต้องเป็นยอดสูงสุดของมุสลิม ที่มุสลิมนี่จะต้องกระทำทุกอย่างเพื่อไปถึงจุดนี้
อืม ไม่ว่าเขาจะอยู่สาขาอาชีพไหน
ไม่ใช่เตาฮีดเป็นจุดเริ่มต้น เตาฮีดเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เตาฮีดจุดเริ่มต้นด้วย
อืม บางคนเนี่ยให้เตาฮีดเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเดียวคือเราเป็นมุสลิมอ่าเริ่มต้นเรียนเตาฮีดจบ
จบ
แล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่น
แล้วไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อโอเค
ไม่รู้ ไม่รู้
อืม
แต่เราเนี่ยนะต้องการจะปฏิวัติการทำงานศาสนาในสังคมมุสลิมใหม่
อืม
การสอนศาสนาและความเข้าใจและโลกทัศน์ของพี่น้อง
โลกทัศน์อืม
ให้เข้าใจว่าเตาฮีดเนี่ยคืออะไร
ครับ
เตาฮีดเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุดของเราด้วยไม่ใช่คือแค่เรียนอย่างเดียว
อืม
เราเนี่ยเรียนเตาฮีดเพื่อให้เรานี่มีภูมิคุ้มกันก่อนนะให้เรานี่เชื่อก่อนแต่เราเรียนเตาฮีดเพื่อให้สังคมเนี่ยลากกันไปหาเตาฮีด
ครับ
นี่คือเป้าหมาย
อืม
คือมันฮัจของซะลัฟ
อืม อืมอืม
เป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีกระทำใช่
เริ่มต้นเตาฮีดจบที่เตาฮีด
จบที่เตาฮีด
อืม
อาจารย์ชริฟ อุลามะหลายท่านได้วิเคราะห์ว่าทำไมทุกวันนี้หลายคนมองไม่ออกว่าเราจะเอาอุดมการณ์เตาฮีด มารับใช้ ศาสนารับใช้สังคมมุสลิมมาเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมมุสลิมเนี่ย ได้อย่างไร
อย่างไร อ่าอย่างไรมองไม่ออก
เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะเขาไม่มองไม่ออกไงว่าชิริกซึ่งเป็นศัตรูของเตาฮีดเนี่ยมันมีกี่ประเภทและมันมีลักษณะอย่างไรและมันมีไหมในสังคมเขามองไม่ออกไง
อืม
คือเวลามองศัตรูหรือมองชิริกไม่ออก
อืม
ก็มองไม่ออกว่าเราจะต้อง
ครับ
จะต้องทำอะไร
อืม
มองว่ามุสลิมส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
มีเตาฮีดแล้ว มีเตาฮีดแล้ว
ใช่ถูกต้อง
มอง
มีเตาฮีดแล้วอืม
ก็ก็ก็มีแล้วก็ไปทำอย่างอื่น
อืม
ทั้งที่นั่นไม่ใช่มันฮัจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ใช่แนวทางไม่ใช่แนวทาง
ไม่ใช่แนวทางไม่ใช่มันฮัจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอืม
อาจารย์ชะรีฟมีหะดีษบทหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ในมันมีหลายสำนวนมีทั้งในบุคอรีและมุสลิม
อือฮึ
ซึ่งเป็นหะดีษที่จะสะท้อนให้เห็นถึงมันฮัจบางอย่าง อาจารย์ชะรีฟ
ว่าไง
นบีถูกส่งมาเพื่ออะไร
ก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
นบีถูกส่งมาเพื่อลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ประกาศอืม
ใช่ไหม นบีบอกอุมิรตุอันอุกอติลันนัสฮัตตายะกูลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืม
ฉันถูกบัญชาใช้ให้ต่อสู้
ครับ
หะดีษบางสำนวนอย่างเช่นที่มีอยู่ในมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าบูอิสตู
ฉันถูกส่งมา
ฉันถูกส่งมาก็คือถูกส่งมาแล้วก็ถูกใช้
อืมถูกใช้อ่าควบคู่กัน
ถูกใช้ควบคู่กัน บางสำนวนใช้ว่าบิไซฟ
ด้วยกับดาบ
ด้วยกับดาบเลย
คมดาบ
คมดาบเลยถึงขนาดหะดีษในบุคอรีต้นหนึ่งนบีว่าวะละมู
ไปตรงๆเลย อืม
อันนัลญันนะตะตะฮตะซิลาลิสซุยูฟ
พวกตะวันตกเอาไปโจมตี
เนี่ยพวกตะวันตกไปโจมตี
อ๋ออิสลามเนี่ยมันบ้าเลือดอย่างนี้นี่เอง
พึงรู้ไว้เถอะแท้จริงสวรรค์อยู่ใต้ร่มเงาของคมดาบ
อืม อืมนี่ตะวันตกเอาไปโจมตีต้นที่ผมอ่านอ่านมากระตาเลย
ไอ้นี่ไม่ได้แปลว่าให้เอาดาบไปจี้คอคนนะ
อ่าคนละเรื่องนะ
คนละเรื่องนะ
เดี๋ยวเข้าใจให้ถูกนะ
หะดีษต้นนี้หมายถึงว่าเราต้องต่อสู้บางครั้งอาจจะถึงขั้นต้องใช้คมดาบต่อสู้กับคนที่ขัดขวางชีริก
อืม
อาจารย์ชริฟคนที่ขัดขวางชีริกบางทีขัดขวางด้วยคมดาบก็มี
ก็เหมือนตำรวจต่อสู้กับโจรขโมย
นี่ไงก็เหมือนศัตรูของนบีในสมัยที่นบีมีชีวิตไง
อืม ครับ
นบีจะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แบบสันติไม่ให้อ่ะ
อืม
มาเอาดาบมาฆ่ามุสลิมก็เนี่ยก็ต้องใช้คมดาบปกป้องเตาฮีดนี่นี่คือในความหมายลักษณะนี้
ใช่ อืม ครับ
นบีบอกว่าฉะนั้นฉันจึงถูกบัญชาใช้ให้ต่อสู้กับมนุษย์
อืม
จนกว่ามนุษย์จะกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือยอดสูงสุดของหน้าที่ของผู้เป็นนบี
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สูงสุดนะ
หน้าที่ของบรรดาอัมบียะเป็นมันฮัจของอัมบียะของบรรดานบี
ทุกอย่างจะต้องวนเขาเรียกวนเวียนอยู่กับสิ่งสิ่งนี้
อืม ใช่ ไอ้นี่คือยอดสุด
อืม
นี่เรา intro ก่อนนะก่อนจะเข้าเนื้อหาไอ้นี่คือยอดสุด
อืม ครับ
เมื่อมียอดสุดถามว่านบี หาสื่อไหม
สื่ออะไรอาจารย์เดียว
สื่อหรือวิธีการที่จะทำให้ยอดตัวนี้บรรลุผลสำเร็จและมีอำนาจจริงๆหาสิเนี่ยนี่คือการมองแบบนบีนะนบีมองโลกอย่างนี้นบีต้องการทำทุกอย่างให้โลกเนี้ยสนับสนุนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
หาสิ ใช่ แต่ด้วยวิธีไหนที่ถูกต้อง
แต่ไม่ใช่เราเนี่ยเอาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไว้วางคือเราเป็นมุสลิมแล้วจบแล้วเตาฮีดจบแล้วแล้วก็เราไปท่าไปทำนั่นทำนั้น
อาจารย์นั่ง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 ทับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ใช่มันไม่ใช่
แล้วเอาการเมืองนั่งทับเอาเศรษฐกิจนั่งทับไม่สน
อาจารย์ชริฟ มีหะดีษบทหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงมันฮัจของท่านนบี
อืม
หะดีษบทนี้ก็มีทั้งในบุคอรีและมุสลิมเหมือนกันแล้วแต่สำนวนซอฮีฮ์
ซอฮีฮ์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
เชคเชครอบีอันมัดคอลีฮาฟิซะฮุลลอฮ์เนี่ยยกหะดีษนี้มาบ่อยผมก็ชอบยกตามท่าน
ยกยกมาเพื่ออะไรอาจารย์
เพื่อจะมาสื่อถึงกลุ่มที่อยากจะเล่นการเมือง ไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามแต่
อืม
อาจารย์ชริฟ
อืม นบีว่าไง
หะดีษบทนี้เนี่ยท่านอุบาดะห์บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
อืม
ได้รายงานมาว่าอินนีมินันนุกบาอิลลซีนะบายะอูรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กอลาบายะนาฮุอะลาอัลลานุชริกะบิลลาฮิชัยอะ
อืม
วะลานัสริกะวะลานัสนียะ
อืม
วะลานักตุลันนัฟซัลลตีฮารอมัลลอฮ์ วะกะซากะซากะซาเยอะแยะไปหมดหลายอย่าง
อืมเอากลับมาก็ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอืม
อืมเอากันมาก่อนหลังจากมีอีกหลายข้อผมไม่ไม่ต้องลงทุกข้อนะ
อืม
ท่านอุบาดะห์บินซอมิตบอกว่าหะดีษนี้นะอาจารย์ชริฟอธิบายก่อนนะหะดีษที่กำลังจะพูดเนี่ยเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตอนที่อพยพไปมะดีนะห์แล้ว
อืม อืม
นั่นคือตอนที่มุสลิมกำลังเริ่มจะมีรัฐ
มาดีนะห์แล้วนะ
ประเทศไม่ใช่มักกะไม่ใช่มักกะ
มาดีนะห์แล้วอืม
มาดีนะห์ อุบาดะห์บินซอมิดบอกว่าฉันเป็นหนึ่งในข้าเรียกเหมือนหัวหน้าเผ่าอะเป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆ
อืมอืม ครับ
ที่ไปหาท่านนบี เพื่อให้บัยอะห์แก่ท่านนบี
ให้สัตยาบัน
ให้สัตยาบันแปลว่าอะไรให้สัตยาบันหมายถึงการที่เราเนี่ยยอมรับว่านบีเป็นผู้นำประเทศผู้นำอาณาจักร
จับมือเลยเอาไม่จับมือก็ได้จริงอ่ะ
บัยอะห์คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจ
อืม
เหมือนเราเลือกตั้งเท่ากับว่าเรายอมรับ
อืม
รัฐบาลไทย
อ่าอ่า
นั่นคือสัญลักษณ์ของอำนาจ การเมืองการเมืองอาจารย์ชริฟดูสินี่มันการการเมืองนะเนี่ย
ถ้ามองมองให้เป็นในการเมือง
การเมือง การเมืองเลย
อ่า
แสดงว่านบีและซอฮาบะห์โดยเฉพาะท่านอุบาดะห์นี่กำลังจะเล่นการเมืองบางอย่างนะ
คืออาร์ส
กำลังจะเล่นการเมืองอยู่นะ
มีเงื่อนไขแล้ว
แต่ว่าดูเขาเล่นการเมืองนะอุบาดะห์บอกว่าเราเนี่ยบัยอะห์ให้สัตยาบันต่อนบีในฐานะที่ท่านนบีเป็นผู้นำประเทศเนี่ยนะ
อืม
บนเงื่อนไขอะไร
เงื่อนไขใช่ไหม
บนเงื่อนไขนะบนเงื่อนไขที่ว่าเราให้สัตยาบันต่อท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะ
อืม
บนเงื่อนไขที่ว่าเราจะไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้น
นั่นแรกเลยนะ
อาจารย์ชริฟทำไมเรื่องของอำนาจรัฐเอาเอาการตั้งภาคีมาโยงอะไร
อืมเรื่องชิริกใช่ไหม
หลังจากนั้น
ค่อยว่ากัน
เราบอกว่าเรา ในในสัตยาบันว่าเราก็จะไม่ขโมยจะไม่ทำซีนาจะไม่ฆ่าชีวิตที่อัลลอฮ์ทรงห้ามจะไม่อย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมดจะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์
อืม อืมอืม
หะดีษยาวอะนะ
อืมอืม
แต่สังเกตเตาฮีดในเรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
เราอิสติมบัตหะดีษนี้ยังไง
อ่าวิเคราะห์วินิจตาม
เราวินิจฉัยหะดีษนี้ได้ว่า
ที่อุลามะวิเคราะห์ไปแล้วนะอ่าเดี๋ยวจะว่าเอาเองกันอีก
ใช่ เราเราเราได้หะดีษนี้ได้มาว่า
อืม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการปกป้องเตาฮีด
อืม
ต้องการทำลายชีริก
อืม
ทีนี้จะทำยังไงให้เตาฮีดมันสูงส่งให้ชีริกมันมาลายหายสิ้นแบบมี
อืม
power สนับสนุนมีพลังสนับสนุน
อืม
จะทำยังไงต้องเอารัฐ ต้องหารัฐมา
ขับเคลื่อนด้วยรัฐ
ต้องหารัฐขับเคลื่อนด้วยรัฐ
อืม
นี่คือวิธีการสร้างรัฐแบบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
เขาไม่ได้สร้างรัฐเพื่ออะไรเพื่อไปหารัฐสภาเฮ้ยไม่ใช่
คือเอารัฐมารับใช้เตาฮีด
เอารัฐมารับใช้เตาฮีดมารับใช้เตาฮีดของอัลลอฮ์มาปราบปรามชีริก
อืม ใช่
ไม่ใช่ เวลาเราทุกวันนี้เวลาเราพูดเราจะเอารัฐอิสลาม
แล้วก็
เอาไปทำอะไรอ๋ออยากจะบริหารงานแบบอิสลามอยากจะมีรัฐสภาไอ้นั่นมันไม่ใช่เป้าหมาย
เดี๋ยวได้อยากจะบริหารงานอิสลามอิสลามแบบไหนอย่างไร
ก็ไม่รู้นะก็อีกนั่นก็ยาวอีกนั่นนั่นก็ยาวอีกเอาว่าว่าเอาสั้นๆให้ว่า
เรื่องอะไรเรื่องอะไร โอ้ อืม
เราอยากจะบริหารงานแบบอิสลาม อยากจะมีรัฐสภาอิสลามไอ้นั่นมันเป็นเครื่องมือมีรัฐสภาเอาไว้ทำอะไร
อืม เนี่ยอ๋ออาจารย์ต้องแยกมีรัฐสภาเนี่ยใช่แต่เอาไว้ทำอะไร
เนี่ยอืม เอาไว้ทำอะไรไม่ใช่รัฐสภาคือเป้าหมาย
เป้าหมายหลักก็จบแล้วมีมีก็จบแล้ว
จบมาแค่นั้นมีสภาในรัฐอิสลามอะไรอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
รัฐอิสลามแล้ว พี่น้องเอาใหม่นะอาจารย์เดี๋ยวนิดนึงนะ
อืม นี่
อาจารย์มีนถามว่ามีรัฐสภาเนี่ย
อืม อืม
เอาไว้ทำอะไร
อืม
ก็แสดงว่ารัฐสภาเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด
อืม
เพราะว่าไอ้คำว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีอัดต่อไปที่ที่มันจะเป็น่เป้าหมาย
อืม ใช เนี่ย
ตรงเนี้ย
ซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยของรัฐอิสลามที่ท่านนบีสร้างแบบอย่างให้เราดู ก็คือฟื้นฟูเตาฮีด
อืม
ฟื้นฟูเตาฮีดที่ท่านนบีอิบรอฮิมเคยสอน
อืม
และก็ถูกอาหรับในในสมัยนั้นทำลายหมดสิ้น
อืม
ฟื้นฟูเตาฮีดฟื้นฟูเตาฮีด
ครับ
เดี๋ยวเราจะเรียนกันในอนาคตพี่น้องเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าเตาฮีดเนี่ยณทุกวันนี้ที่เราบอกว่าเตาฮีดเตาฮีดเตาฮีดชิริกชิริกชิริกเนี่ยนะ
ว่า อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกอิสลาม
ครับ
นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า
อืม
เราเนี่ยดูนบีสิ
ว่า
นบีเนี่ยเล่นการเมืองนะ ต้องการสร้างรัฐนะ
อือฮึ
ต้องการสร้างรัฐรัฐเนี่ยเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดเป็นหน่วย
อืม
หน่วยที่ใหญ่ที่สุดจริงหรือเปล่าและเป็นหน่วยที่ซับซ้อนที่สุดเป็นหน่วยที่ยากที่สุดและเป็นหน่วยที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยเป๋มาแล้วก็เยอะ
ปกครอง เดี๋ยวที่อาจารย์อธิบายสักนิดหนึ่งว่า
การเมืองนะ พูดถึงการเมืองนะสภาพของการเมืองทั่วๆไปเป็นอย่างนี้
การเมืองทำให้คนที่ว่ามีจุดยืนที่ดีเนี่ย
เป๋มาเยอะแล้วแต่นบียังเอาสิ่งที่ดูเหมือนไปกับการเมืองยากที่สุด
อ๋อ ก็คือ
คือเตาฮีดเข้าไปลงจนได้
อื
แล้วเราทุกวันนี้
ม
สร้างโรงเรียน
อืม
สร้าง
อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกไอ้หน่วยเล็กๆเนี่ยนะ
หน่วยเล็กๆอย่างเงี้ย
ทำไมจะเอารับใช้ไม่ได้
ไม่เห็นมีเตาฮีดเข้ามายุ่งเลย
อ๋อ
มันช่วยอะไรเตาฮีดบ้าง
อาจารย์เคยบอกว่าเปิดคลินิก
อืม
ก็เอารับใช้เตาฮีต
รับใช้เตาฮีดสิ
พี่น้องมองไม่ออกอะไรเปิดคลินิกหมอฟันถึงจะไปรับใช้เตาฮีตยังไง
อืม อืมก็มันต้องมีวิธีอ่ะผมยกตัวอย่างนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ อืม
ถ้าผมอะสมมติโรงพยาบาลของผม
อืม
สมมติผมสร้างโรงพยาบาล
อ่าสมมติอาจารย์สร้างโรงพยาบาล
สมมติผมมีเงินรวยถึงขนาดสร้างโรงพยาบาล
ทำดูเลยละอ่าถ้าสมมติเป็นแบบนั้น
ถ้าผมจะเล่นแบบนบีทำกำหนดเลย
อืม
สมาชิกทุกคนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ต้องมีเตาฮีดอะกีดะห์แบบอะห์ลุสซุนนะห์
ไม่งั้นไม่งั้น
นี่คือเงื่อนไขกำหนด
ไม่งั้นห้ามห้ามเข้ามาซ่อมอืม
ไม่งั้นห้ามเข้า เพราะเวลาสังคมของเรา กำหนดเงื่อนไขอื่นเห็นกำหนดได้ทำไมเงื่อนไขนี้กำหนดไม่ได้
อืม เออนะ
ใช่ไหมอืม
อะกีดะห์ต้องเป๊ะ
ใช่อะกีดะห์ต้องเปี้ย
เพราะสอนคน
อืมหรือถ้าสมมติว่าหมายถึงว่าถ้าแบบว่า
ได้ต่างหาก
อะกีดะห์ยังไม่ดีไม่เอาเข้าเลยก็อาจจะหาคนเข้าไม่ได้ก็ก็บอก
เอามาสอน
ก็ก็เอาเอามาเอาเข้ามาก่อนแล้วแทรกแซงยังก็ได้ให้เขามาเป็น มุวะฮิดูนมาเป็นชาวเตาฮีด
จ้างจ้างอาจารย์มาอบรมจ้างอาจารย์มาบรรยาย
ใช่ มาล้างคือเขาเรียกไปครอบงำไปอะไรก็ได้ต้องทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีเป็นผลให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นซุนนะห์
อืม อาจารย์ผมเสริมนิดหนึ่งนะมันมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งในที่อินเดีย
ครับ
เขาบอกว่าโรงเรียนเนี่ยนะเด็กโอ้โหทั่วประเทศอินเดียเนี่ยแย่งกันสมัคร
ครับอืม
แล้วก็ไม่ไม่ให้เขาใครใครเข้าง่ายๆคือต้องมีการสอบมีการอะไรกัน
เดียวบันแล้วมั้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้โรงเรียนอีกอีกโรงเรียนเป็นเป็นมีการสอนอะไรต่ออะไรเป็นวิทยาศาสตร์เป็นเป็น scientific เลยเป็นวิทยาศาสตร์เลย
ไม่ใช่ ครับครับอืม อ๋อครับ
คนที่เขาก่อตั้งโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่า นอกจากเด็กนักเรียนนักศึกษามาอบรมแล้วเนี่ย
อืม
เป็นเงื่อนไข
อืม
ต้องเซ็นสัญญา
อืม
ว่าทุกเดือนคนที่เป็นพ่อแม่ต้องมาอบรมด้วย
อื เนี่ยเนี่ย
ถ้าถ้าไม่ไม่เซ็นตอนเอาลูกมาสมัครเรียนนะแล้วสอบได้นะ
ไม่ให้เข้า
ลูกไม่ต้องเข้าถึงแม้ว่าจะ
แสดงว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นวิธีการ สื่อ
ลูกลูกลูกเนี่ยอบรมไปอย่างดีเตาฮีดเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่แม่พ่อแม่ทำชิริกอยู่มีประโยชน์อะไรไปไปรบกันที่บ้าน
เนี่ย ใช่ อืมมีประโยชน์อะไรเนี่ยเนี่ยมีประโยชน์อะไรใช่ไหม
อ่าเขาบอกเป็นเงื่อนไขเดือนละครั้ง
เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสื่อไงสื่อ
อืม
สื่อในการใช้สิ่งเหล่านี้สนับสนุนเป้าหมายบางอย่าง
เห็นไหม นี่
อาจารย์ชริฟทุกวันนี้ประเทศมุสลิมกี่ประเทศบ้าง
อืม
เราสร้างรัฐสภากำหนดเลยว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะต้องมีเตาฮีด จะต้องไม่ไหว้กูโบ
อืม
ถ้าไหว้กูโบเป็นไม่ได้
อืม
หรือ เหมือนตอนตอนที่ซาอุดีทำนะสมัยท่านอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุวะฮาบทำ
ครับ
เขาให้สัตยาบันต่ออามีรมุฮัมมัดอิบนุซาอุด
อืม
เขาให้สัตยาบันเลยว่ารัฐ
ครับ
อิสลามที่ซาอุดีจะตั้งขึ้นเนี่ย
อืม
จะตั้งขึ้นเพื่อฟื้นฟูเตาฮีดของอัลลอฮ์
อืม
ถ้าเล่นการเมืองอันนี้ผมจะเล่นด้วย
โอ้โห
ผมจะร่วมด้วย ไม่ใช่การเมืองแบบ
โอ้
แบบเอามวลชนเนี่ยนะมันไม่มีประโยชน์เล่นทำไมอย่างนั้น
อาจารย์ เปิดเปิดโรงแรม
อืม
ผมมีเงินอาจารย์อาจารย์มีเงินเยอะสร้างโรงพยาบาลผมสร้างโรงแรม
ใช่ อืม อืม
รับใช้เตาฮีดได้ไหม
รับใช้เตาฮีดได้
เอามา
รับใช้เตาฮีดได้
อืม
สมมุติผมเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่ที่ทะเลที่สวยๆในประเทศไทย
อืม อืม
คนยังไงก็ต้องมาเพราะมันอยากมาดูทะเล
ใช่
ยังไงก็ต้องเข้าโรงแรมผม
อืม
เข้ามาโรงแรม ทำยังไงก็ได้ให้โรงแรมเนี่ยกล่อมเกลาเรื่องเตาฮีดให้คนที่เข้ามานี่คือการทำทุกอย่างให้ไปสู่เตาฮีด
อืม เอาดีวีดีพิสูจน์พระเจ้าใส่ไว้ในลิ้นชักทุกห้อง
ไปสู่เตาฮีด ใช่ ไม่ใช่แปลว่าเราสร้างความเจริญก้าวหน้าแก่สังคมแล้วก็บอกว่านั่นคือเป้าหมายของอิสลามมันไม่ใช่
อืม แจกดีวีดีพิสูจน์พระเจ้าเป็นของขวัญกลับบ้าน
อืม ไอความเจริญก้าวหน้าไอความเจริญก้าวหน้าในสังคมเนี่ยเราต้องให้มันมีขึ้นเพื่อไปสนับสนุนเตาฮีดอาจารย์ชริฟและสิ่งที่ต้องคิดต่อนะ
โอ้ได้เยอะเลย
คนยุคนบีมีปัญหาแค่เตาฮีดนะบิดอะห์เขายังไม่ทำนะ
อืม
และยุคนี้ เตาฮีดอย่างเดียวยังไม่พอต้องเพิ่มข้อบิดอะห์ด้วย
เยอะเลย อ่า อาจารย์หมดเวลาแล้วเดี๋ยว
อืม หมดเวลาแล้ว
มาต่อต่อตอนหน้าพี่น้องพี่น้องมุสลิมหลายคนมีอพาร์ตเมนต์มีแฟลตเยอะนะ
ครับ อืม
ถามตัวเองไหมว่า อพาร์ตเมนต์เป็นร้อยห้องเนี่ยรับใช้เตาฮีดรับใช้เตาฮีดบ้างหรือเปล่า
อืม
อัลลอฮ์สอบสวนหมดนะเงินที่เข้ามา แต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยแต่ละเดือนเป็นเป็นคนได้เป็นล้านเป็นคนหลายแสนกับล้านเนี่ย
อืม
ใช้แฟลต อพาร์ตเมนต์ที่มีเป็นหลายร้อยบางคนเป็นห้าร้อยหกร้อยห้องเนี่ยรับใช้เตาฮีดให้คนได้รู้จักอัลลอฮ์บ้างหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ คิดได้แล้ว
อืม
คิดได้แล้วถ้าคิดไม่ออกติดต่อมาเดี๋ยวเราคิดให้
ครับ
นะครับเพราะว่าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้สมองเราเนี่ยเราสามารถคิด
อืม
เยอะแยะที่จะรับใช้เตาฮีดได้สารพัดนี่คือเป้าหมายสูงสุดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวอาจารย์อามีนจะมาวิเคราะห์ต่อนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเลยนะครับ
อืม อืม อืม
หมดเวลาแล้วจากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์